ใครจะเป็นผู้ชนะระหว่าง John Cena กับ Hulk Hogan ในยุค peak ของทั้งคู่ เพราะว่า สอง คนนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนหน้าตาของสมาคมทั้งคู่ แค่เพียงต่างยุคกันเท่านั้น ซึ่งผมก็ได้ลองให้ เอ ไอ วิเคราะห์ออกมาดูนะครับว่าถ้า สอง คนนี้มาเจอกันจริงๆเนี่ยและยึดตามตรรกะของ WWE เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่ โดย เอ ไอ นะครับก็แยกออกมาเป็น สาม หมวดนะคือพลังทักษะการปล้ำและจิตวิทยานะ เดี๋ยวเรามาดู Hulk Hogan ในร่าง peak ก่อนเลยโฮแกนครับคือ monster พลัง มันเขียนมางี้จริงอะ monster พลัง ในยุครุ่งเรืองของเขาเนี่ย Hulk Hogan มีขนาดตัวที่เหนือกว่าซีน่านะโฮแกนเนี่ยสูง หก ฟุต เจ็ด นิ้ว น้ำหนัก สามร้อยสอง ปอนด์ แรงของเขาเนี่ยน่าจะเป็นจุดเด่นสำคัญในการชนะซีน่าโฮแกนมักใช้ท่าที่เน้นพลังสูงครับ เช่น Big Boot และ Leg Drop ซึ่งเป็นท่าที่สามารถพลิกเกมได้ทุกเมื่อ ส่วนด้านทักษะการปล้ำแม้ว่าทักษะการปล้ำของโฮแกนเนี่ยจะไม่ได้มีความหลากหลายเท่าซีน่า แต่มันมีความมีประสิทธิภาพที่สูง และมักจะจบเกมได้ง่ายๆ ด้วยท่าเพียงไม่กี่ท่า เขารู้จักการเล่นกับคนดู และมักจะเล่นต่อเนื่องจนคนดูไฟลุก ไฟลุกอะนะ ด้านจิตวิทยาโฮแกนเนี่ยสามารถควบคุมการต่อสู้และสถานการณ์ได้เยี่ยม เขามักจะดึงดูดความสนใจจากผู้ชมด้วยการ Hulking Up ซึ่งเป็นการฟื้นตัวจากความพ่ายแพ้และกลับมาเอาชนะได้ในที่สุด ซึ่งช่วยเพิ่มความตื่นเต้นให้กับการแข่งขัน ต่อไปมาดู John Cena ในร่าง peak กันบ้างนะครับ ด้านพลังเนี่ยซีน่าเป็นคนที่มีพละกำลังไม่น้อยเหมือนกัน แล้วก็สูง หก ฟุต หนึ่ง นิ้ว น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบเอ็ด ปอนด์ โดยมีการฝึกฝนการยกน้ำหนักและความแข็งแกร่งที่ทำให้เขาใช้ท่าพลังหลายท่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น Attitude Adjustment หรือตัวย่อ เอ เอ และ Five Knuckle Shuffle ซึ่งทำให้เขามีความได้เปรียบในการปะทะพลังกับคู่แข่งนะครับ แล้วก็เรื่องทักษะการปล้ำซีน่าเป็นคนที่มีเทคนิคหลากหลายกว่าฮอแกนครับ ด้วยท่าเก็บคะแนนที่เน้นทั้งพลังและความคล่องตัว มันเขียนเก็บคะแนนมาจริงๆนะ ซึ่งช่วยให้เขาสามารถปรับใช้ท่าได้ตามสถานการณ์ เช่น เอส ที เอฟ ที่สามารถล็อกคู่แข่งจนยอมแพ้ได้ ส่วนด้านจิตวิทยาซีน่ามักจะเอาชนะได้เมื่อดูเหมือนว่าคู่ต่อสู้ได้เปรียบ แต่เขาจะไม่ยอมแพ้ และมักจะสร้างความหวังให้กับแฟนๆด้วยสโลแกน Never Give Up ทำให้เขามีจิตวิทยาที่ช่วยเพิ่มแรงผลักดันในการกลับมา โอเค หัวข้อต่อไปคือการสรุปการต่อสู้นะครับ ด้านพลังเนี่ยโฮแกนมีพลังมากกว่าซีน่าในแง่ของขนาดและแรงที่สามารถทำลายล้างได้มากกว่าโฮแกนเคยเอาชนะคู่แข่งหลายรายด้วย Leg Drop ที่เป็นท่าไม้ตายที่สามารถส่งคู่ต่อสู้ไปนอนพับได้ทันที ส่วนด้านความแข็งแกร่งซีน่าถึงจะมีความแข็งแกร่งมากในการใช้ท่าพลัง แต่ความสามารถในการยืดหยุ่นและปรับตัวตามสถานการณ์ของซีน่าเนี่ยทำให้เขามีโอกาสกลับมาได้หลังจากพลาดท่า และถ้าหากโฮแกนสามารถใช้ท่าพลังของเขาได้อย่างเต็มที่ เช่น Big Boot หรือ Leg Drop ก็มีโอกาสที่ซีน่าจะหลุดพ้นออกจากเกมได้ รู้สึกงงๆไงไม่รู้มาเขียนมา ด้านจิตวิทยาครับโฮแกนจะเน้นสร้างภาพฮีโร่ที่ค่อยๆฟื้นตัวและกลับมาเอาชนะได้ หลังจากที่โดนลุมหรือโดนท้าทายอย่างหนัก ซึ่งจิตวิทยานี้จะเป็นการดึงดูดแฟนๆให้ตื่นเต้นในการต่อสู้ แต่ซีน่าก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเช่นกัน และสามารถพลิกสถานการณ์ได้แบบไม่คาดคิด สุดท้ายใครชนะ ถ้าคิดตามตรรกะการต่อสู้แบบ WWE และพิจารณาจากร่าง peak ของทั้งคู่ Hulk Hogan อาจจะได้เปรียบในเรื่องพลังและขนาดตัวที่ใหญ่กว่าซีน่า แต่ John Cena ก็มีทักษะการปรับตัวในสถานการณ์ต่างๆที่ดีกว่า และเขาเคยเอาชนะคู่แข่งที่มีพลังมากกว่าได้มาหลายครั้งแล้ว แต่ถ้าเป็นการต่อสู้แบบยาวนานที่ต้องมีการปรับกลยุทธ์ซีน่าก็มีโอกาสชนะสูงกว่า โดยเฉพาะถ้าโฮแกนเริ่มหมดแรงจากการทำท่าหนักๆบทสรุปครับก็คือในกรณีนี้ John Cena จะมีโอกาสที่จะชนะ Hulk Hogan เนื่องจากเขามีความหลากหลายในการต่อสู้ และความสามารถในการปรับกลยุทธ์ระหว่างการแข่งขัน แต่โฮแกนก็ยังเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตราย เพราะพลังที่รุนแรงและการเล่นกับจิตใจของแฟนๆ จึงเป็นการต่อสู้ที่ใกล้เคียงมาก โอเค ก็สรุปมางี้ John Cena ก็เป็นฝ่ายชนะไปในศึก เอ ไอ Battle นะครับ <laughs> โอเค คิดเห็นกันอย่างไร คิดว่า John Cena หรือโฮแกนจะเป็นผู้ชนะ ถ้าหากพวกเขาได้มาเจอกันจริงๆ ใครมีความเห็นอย่างไรก็เอามาแชร์กันได้ครับ